บัสจะพยายามจะปลูกฝัง mindset ให้กับเชฟในร้านเสมอ คือว่าถ้าคนอื่นทำแล้วเราไม่อยากทำครับ
อืม
เวลาที่ทำก็คืออ่า test product ก่อน
อ่า
แล้วก็ test รสชาติ test รสชาตินานสุด เพราะว่ากว่าจะได้ที่ถูกใจ
ในตอนที่แล้วครับเราได้พูดคุยกับทาง Co-founder หรือผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหาร Easy Buddy ไปเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับตอนนี้ครับเราจะได้พูดคุยกับผู้ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังร้านอาหาร Easy Buddy ซึ่งนั่นก็คือเชฟบัดดี้นั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งใน Content Creator ทางด้านอาหารในประเทศไทยครับ ซึ่งถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรา ขอต้อนรับเลยนะครับเชฟบัดดี้คุณถมธนัทครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอให้เชฟแนะนำตัวเองก่อนนะครับ
ก็ผมเชฟบัดดี้นะครับทำธุรกิจอยู่ สอง ส่วนก็จะมีส่วนที่เป็น Easy Buddy ที่เป็นข้าวคลุกกะเพราที่ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็ยังมีอีกธุรกิจหนึ่งที่ชื่อเอ่อ
อ่า
Buddy Chef Table นะครับ ที่ Chef Table จะเสิร์ฟเป็น tasting menu ครับ แล้วก็เป็นอาหาร
อ่า
fine dining นะครับ ที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆในเย็นอากาศครับผม
ครับทุกเมนูของเชฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Easy Buddy หรือ Chef Table เนี่ยเรียกว่าแตกต่างกับร้านอื่นๆเลยใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆเป็นเป็นธีมหลักของเราเลยครับ ก็คือบัสจะพยายามจะปลูกฝัง
อืม
mindset ให้กับเชฟในร้านเสมอ คือว่าถ้าคนอื่นทำแล้วเราไม่อยากทำครับเราอยากจะแตกต่างกับคนอื่น
อืม อ่า
เราอยากจะเพิ่มกิมมิคเราอยากจะเพิ่มความแตกต่างที่มันไม่ได้เข้าใจยากมากเกินไป อย่างเช่นข้าวคลุกกะเพราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเนื้อคั่วกรอบๆอยู่ในข้าวด้วยซึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวที่เราชอบติดว่าเราเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวเราก็จะหาอะไรกรอบๆใส่หรือว่าข้าวต้มเราก็ต้องหาหอมเจียวมาโรยอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะทำเมนูให้มันสนุก
อืม อ่า
อยากจะให้มัน interactive อยากจะให้มาที่โต๊ะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบตื่นตาตื่นใจแบบมีได้คือที่แตกต่างของที่เนี่ยคือเชฟของบัตเองทุกคนเนี่ยจะออกมาอธิบายอาหารด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็แต่ละจานก็จะมีเรื่องเล่าว่าทำไมเป็นมายังไงถึงออกมาเป็นจานนี้ได้อะไรประมาณนี้
อ่า ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงตัว business model ของทาง Easy Buddy ก่อน อย่างแรกที่เราจะพูดคุยกันคือในส่วนของ revenue stream หรือว่ารายได้
ครับ
ซึ่งปัจจุบันอ่ะผมบอกไว้เลยว่าโอเค หน้าร้านก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชัน delivery food ต่างๆ
ครับ
ช่วยแบ่งสัดส่วนให้หน่อยได้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงครับแต่ละหน้าร้าน
ได้ครับแต่ว่าก่อนจะแบ่งอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในแต่ละสาขาเนี่ยมันอยู่ในมันโดนเปิดมาโดยที่ความตั้งใจไม่เหมือนกันนะจะเล่าให้ฟังอย่างเช่นสาขาสาทร
ครับ อืม
เราเปิดในเป็นคล้ายๆกับโครงการเล็กๆอยู่ในซอยสาทรซอยแปดครับเราเปิดตรงนี้ตั้งใจว่าอยากจะให้เป็น
อืม ครับอืม
Delivery Hub เลย เพราะว่าเรามียอด
อ๋อ
Delivery ค่อนข้างเยอะ แล้วพอเราเอาไปกวนกับสาขาอย่างเช่นสาขาที่อยู่ใน Central มันก็จะทำให้ลูกค้าหน้าร้านอาจจะรออาหารนาน
อืม
เราก็เลยตั้งใจเปิดสาทรซอยแปดตรงนี้เพื่อมาเป็น Delivery Hub ลูกค้าก็จะรู้เลยว่าเนี่ยอันนี้ถ้าสั่งอันนี้อาหารจะเร็วนะไรเดอร์ไม่ต้องเดินขึ้นลิฟต์ <laughs> ไรเดอร์จอดรถเอาได้เลยออกได้เลยมันก็จะเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นสาทรเนี่ย
อืม
เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็น Delivery เลยครับ
อืม
ส่วนในห้างเนี่ยก็กลับกันโดยสิ้นเชิงก็จะเป็นประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่เอ่อเป็นหน้าร้านครับ แล้วก็จะมี Delivery นิดหน่อยครับผม
ในส่วนหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Key Activity
ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าเชฟเนี่ยเวลาเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นมากเพราะเป็นเชฟเองรวมถึงมีการทำกราฟิกต่างๆด้วยช่วยแชร์นิดนึงครับว่าจัดการบริหารเวลาของตัวเองยังไงครับ
จริงๆ เรื่องทำกราฟิกเนี่ยต้องขอเคลมก่อนว่า <laughs> ถ้าใครทำธุรกิจด้วยตัวเองก็จะรู้ว่ามันต้องทำเป็นทุกอย่างนะครับก็จริงๆ
อืมครับ
กราฟิกบัตก็ใช้ Adobe Illustration ธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่เอามาทำกราฟิกแบบโปรโมชั่น Grab บางทีเราเองเราต้องถ่าย photo shoot เองด้วย เราก็แบบมีการเอามาทำเองครับ
อืม
ก็แบ่งเวลายังไงส่วนใหญ่ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเก้าโมงถึงห้าโมงจะทำงานที่ Easy Buddy ครับแล้วก็อาจจะมีแวบมา
ครับ
Chef's Table บ้างครับ จะมีการแบ่งสล็อตค่อนข้างชัดเจนครับว่าเออวันจันทร์จะเป็นการ
อืม
catch up จาก performance จากอาทิตย์ที่แล้วนะ แล้วก็จะมีการประชุมนิดหน่อย
อ่า
แล้วก็บัตรเองมันก็อาจจะแยกตัวมาดูเรื่องเมนูแล้วว่าเมนูใหม่จะ launch เมื่อไหร่ หลักๆไปของบัตรจะเป็น business development
อืม
ก็จะมีต้องไปคุยกับคนนู้นคนนี้เพื่อจะเอ่อเหมือนเติบโตทำให้ธุรกิจมันเติบโต ก็จะมีการคุยกับต่างประเทศบ้าง มีการคุยกับ
อืม
Grab เพื่อทำโปรโมชั่น มีการคุยกับ
ครับ
Marketing อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าจะเห็นเลยนะครับว่าเห็นเชฟเนี่ยมีการใช้งาน MacBook Pro ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับเวลาเราแบบทำงานหลายๆที่แล้วเราพก MacBook Pro ไปทำงานมันต้องหยุดชาร์จแบตอะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับ
ไม่เลยครับ จริงๆ บัตเองบัตใช้ MacBook มา สิบห้า ปีแล้วครับ
โอ้นี่แฟนตัวยง Apple เลย
ใช่ครับใช้ใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็จริงๆ ข้อดีของ MacBook คือบัตรู้สึกว่ามันมันทันใจเรามันทันใจบัตอะเหมือนกับที่ทำบ่อยๆเลยก็คือใช้แบบพวกเอ่อฟังก์ชันที่แบบแบบมีหลายๆหน้าแล้วแบบเปิดเปิด
<laughs> อืม อ่า multitasking ต่าง
สลับไปสลับมา multitask เร็วมากชอบมาก แล้วก็พวกเอ่อ Adobe Illustration อะไรเงี้ยเราก็ใช้อยู่แล้ว
ๆครับ อ่าโดยเวลาเราคิดเมนูใหม่อย่างเงี้ยครับคือกว่าที่จะ launch ออกมาหรือว่า approve มาแล้วว่าโอเคเมนูเนี่ยขายหน้าร้านได้เนี่ยมีขั้นตอนเยอะไหมครับ
ครับ ก็เอ่อส่วนใหญ่จะทำจาก calendar ครับ ก็จะแบบมองเลยว่าสงกรานต์อยากออกอะไรช่วงเจมี
อืม
Product อะไรที่เราอยากจะ
อืม
launch ปลายปีอยากมีโปรโมชั่นอะไรครับ ก็จะเริ่มจากตรงนั้นมากกว่า แล้วเราก็จะ brainstorm กันตั้งแต่แรกครับ แล้วก็พอมันใกล้ช่วงไหนเราก็จะไป test ตัวนั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างเมนูเจเนี่ยตอนนี้
อ่า
plant based เยอะมากใช่ไหมครับเราก็เอ่อรับมามา
ใช่ครับ
test ค่อนข้างเยอะว่าเอ้ยเราชอบรสชาติอันไหนอันไหนเอามาทำ
อืม
texture อะไรได้บ้าง เวลาที่ทำก็คืออ่า test product ก่อน
อ่า
แล้วก็ test รสชาติ test รสชาตินานสุดครับ เพราะว่ากว่าจะได้ที่ถูกใจครับ
<laughs>
แล้วก็พอ
อืม
test รสชาติเสร็จปั๊บก็มา test plating เพื่อที่จะถ่ายรูป แล้วก็พอทำ plating เสร็จปั๊บก็มาทำเมนูขึ้นเล่มเมนูหรือว่าเอ่อทำเอ่อกราฟิกต่างๆ
กราฟิก
เพื่อที่จะขึ้นโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะ
โอเค
launch ครับ
อ่ะไหนๆพูดถึงเมนูใหม่กันแล้วนะครับ part demo นี้นะครับขอให้เชฟเนี่ย
ครับ
demo ตัวเมนูใหม่ให้ดูหน่อย
ได้เลยครับ
นะครับโดยใช้ตัว iPad แต่เนี่ยเราจะเหมือนว่าเราทำงานร่วมกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องแบบอาจจะมีการ
ได้ครับ
social distance หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกคนนึงอาจจะต้องใช้
ได้ครับ
MacBook อีกคนนึงใช้ iPad แล้วจะทำงานร่วมกันอย่างไรเดี๋ยวเชิญเชฟได้เลยนะครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ อย่างที่บอกเนอะ Chef's Table ก็จะมีธีมที่แบบเป็นเด็กอ้วนหน่อย เราก็จะแบบชอบทานไอติมมากเราโตมากับการทานไอติม
ครับ อา
เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอา element ของความสนุกของความไอติมของความกรอบมารวม แต่ว่าแทนที่จะเอาแค่แบบเป็นไอติมเฉยๆเนี่ยเราก็เอออยากจะเอาอูนิไปใส่
ครับ อา
เราก็เลยมีไอเดียว่าเออเราอยากจะแบบทำเป็นเวเฟอร์กรอบๆขึ้นมาเป็นฝาเหมือนฝาหอยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางเราก็คิดไว้ว่าเออจริงๆแล้วเราเคยทำครีมที่เป็นครีมโชยุ เราก็แบบเออแทนที่มันจะเป็นแค่ครีมที่ไม่เย็นมากเราก็แบบอยากจะทำเป็นไอศครีม
อืม อืม
ไอศครีมขึ้นมาเป็นไอศครีมแบบอาจจะเป็นเนยโชยุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเออ brown butter โชยุไอศครีมไหนๆเราจะมาเป็นไอติมแล้วเราก็คิดไว้ว่าเออหรือว่าเราจะสามารถทำให้เออมันหน้าตาเป็นเหมือนซันเดย์เลยได้ไหมเราก็อาจจะแบบเออเป็นมีครีมเป็นครีมคล้ายๆครีมโชยุอีกทีขึ้นมา
อ
pipe ข้างบืน
ม
อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอออยากจะให้มันมี texture ที่มันตัดกันหน่อยแล้วก็แบบเออตั้งใจว่าเราอยากจะใส่ตะกั่วงก็คือเป็นหัวไชเท้าดองของญี่ปุ่น
อา
ให้แบบสัก สองสาม ชิ้นให้เหมือนเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วเราก็เราอะเคยไปทานร้านอาหารร้านหนึ่งที่เอ่อทำ
ครับ
อูนิเสิร์ฟกับซอสเป็น chicken jus เป็นแบบเกรวี่ไก่เราก็เลยมีไอเดียอยู่แล้วว่าเออเราอยากจะทำให้มันหน้าตาเหมือนซันเดย์เราก็เลยแบบอยากให้มันเหมือนมีคาราเมลมา
อืม
drip แล้วก็ว่าเออเราจะโรยคาราเมลไปรอบๆนิดนึง
อืม
อ่ะเนี่ยได้เราได้ element ไอติมแล้วแล้วเราก็คิดไว้ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำอูนิแล้วก็อาจจะใส่อูนิไปข้างหน้านะครับแล้วก็นอกจากอูนิแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เข้ากับอูนิมากๆเลยก็คือต้นหอม
ครับ
ต้นหอมกับสาหร่ายเนี่ยคือเวลาที่ไปกินอูนิมันก็จะมีสาหร่ายห่อมีข้าวมีโชยุใช่ไหมครับแต่ว่าบัสเคยกินมีโอกาสกินกับต้นหอมแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้มันดับคาวแล้วก็ดับกลิ่นเลี่ยนเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เนี้ยที่เคยกินอูนิกับต้นหอมจะบอกเฮ้ยแบบปกติไม่กินอูนิแต่ว่ากินได้ละเพราะว่ามีต้นหอมมาตัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าจะแอบต้นหอมไว้ข้างล่าง
อืม ใช่ครับ อืม อืมครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เช่นเดียวกันกับตัวสาหร่ายก็อาจจะเป็นผงๆอยู่โรยๆมานะครับก็ตั้งใจไว้ว่าจะแบบแปะลงมาเลยสี่ตัวเต็มๆเสิร์ฟมาบนกระดาษญี่ปุ่นที่เป็นลายแบบเป็นลายญี่ปุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วลูกค้าก็สามารถเอาฝาเนี่ยมาปิดแล้วก็กัดเป็นไอติมได้อันนี้ก็คือ experience ของหนึ่งจานที่
<chuckles> อา ครับ
เราได้ลองดีไซน์ไว้แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเอาเนี้ยไปคุยกับทีมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นทีละ element เลยแล้วเราก็ปกติเราก็จะทำ experiment เป็นเหมือนกับเป็นถาดมันจะเรียกมันว่าเป็นถาดสมมติว่าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งถาดเนี่ยเราจะมี element ทุกอย่างที่เราเคยคุยกันไว้
อืม
ในหลายๆเวอร์ชันแล้วเราก็จะมีจานกลางหนึ่งจานแล้วเราก็จะเลือกเอาอันนี้อาจจะเป็นหนึ่ง
อา
สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะลองดูว่าอันนี้ combo นี้ได้กี่คะแนน work หรือยังเราก็จะมานั่งชิมด้วยกันแล้วก็
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็น process ในการทำแล้วก็รู้สึกว่าพอมันวาดออกมาเนี่ยเขาก็จะเห็นภาพมากกว่าเราแค่อธิบายปากเปล่า
อา ในส่วนของฟีเจอร์เมื่อกี้นะครับที่เชฟบัดดี้นะครับได้ demo ให้เราดูเราใช้ฟีเจอร์อะไรบ้างเรามาดูกัน เมื่อกี้นะครับเราใช้ในการ AirPlay จาก iPad ขึ้นไปที่หน้าจอ Mac เพื่อบางทีเนี่ยเราประชุมทีมกันอาจจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นพร้อมกันขณะที่คุณบัดดี้กำลังเขียนไปด้วยเราก็แตะ Monitoring ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเครื่อง Mac ของเราได้เลยนะครับก็สามารถที่จะสะท้อนหน้าจอ iPad ขึ้นบน Mac ได้ด้วย นอกเหนือจากนี้พอเราเขียนบนโน้ตเสร็จเรียบร้อยเราจะทำการแชร์ให้เราแตะจุดสามจุดแล้วกดคำว่า Share Note ได้เลยสามารถส่งผ่านอีเมลได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากส่งผ่านอีเมลเรากดเมล แล้วก็ใส่อีเมลเราเข้าไป หรืออีเมลที่เราต้องการส่งให้เข้าไป หรือคนในทีมเราเข้าไป แค่นี้เองนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันการ collaborative ทำงานร่วมกันของ iPad และ Mac ได้เลยนะครับ โอ้โห อย่างที่เชฟแชร์มานี้เรียกว่า หนึ่ง เมนูเนี่ยเราใช้องค์ประกอบหลายอย่างมากเลยนะครับกว่าจะออกมาเป็นเมนูใดเมนูหนึ่งออกมาได้เนี่ย
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเชฟมาก ๆ เลยนะครับ ที่แบบมาให้ความรู้กับเรา พร้อมทั้งไอเดียใหม่ๆ ไอเดียแปลก ๆ ที่เชฟคิดขึ้นมา
ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ
นะครับสำหรับในตอนต่อไปของเรานะครับ BizExpert by Studio เซเว่น เราเชี่ยวชาญธุรกิจคุณ ใครจะเป็นแขกรับเชิญ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Studio เซเว่น นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ